ปังมากนางเอกซุปตาร์ผันตัวเป็นแม่ค้า ขายเสื้อหมดเกลี้ยงไปสามราว เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆ สำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเข้าเลขสี่แล้ว แต่เรื่องของความสวยความแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรัก เพราะหลังๆจะเห็นว่าสาวอ้ำนั้นจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับไฮโซโพกอยู่บ่อยๆ และแน่นอนว่าแม่ก็คือแม่เพราะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อั้มพัชราภาได้ไปร่วมงานแอปแฟบหรือตลาดนัดดาราของเพื่อนสนิทอย่างชายอนันทวีป ที่เป็นโต๊ะโผจัดงานขึ้นทุกปี ปีนี้ก็เช่นเคย อั้มขนเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของตนเอง มาเปิดร้านขาย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เปิดบูธแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสื้อผ้าหมดไปสามราว ต้องบอกว่าชุดของอ้ำใส่แค่ครั้งเดียว ทุกชุดคือแบรนด์เนมทั้งหมด ราคาหลายหมื่น แต่อ้ำไม่ขายแพงซึ่งก็ขายให้พวกเราจับต้องได้ในราคาหลักพันต้นๆ เรียกว่าไม่ถึงชั่วโมง ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับสาวคนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ